โอเค
โอ้น้อย
ใครเป็น
เป็นอังกฤษไปนับ1 ถึง 50นะ1 2 3 1
สำรวจจากชั้นล่างเอาชั้นล่างก่อนเชิญ
โตป่านนี้แอบมีตู้กันอีกเหรอนี่
ตัวหนูนี่อาบในตู้ได้ไหม
ใช่ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทีแรกเดินผ่านแล้วใช่ป่ะ แล้วทำไมหันกลับไปอ่ะ
มันแบบมันหนูเห็นว่าตู้มันใหญ่ใช่ไหมแล้วแบบหนูว่าเผื่อว่ามันอาจจะ
เมื่อกี้เธอเห็นแขนเราอันแรกใช่ไหม
ใช่
ไม่หนูไม่น่าเอาแขน
ผ่านเกือบเดินไปแล้วนะนี่ตับโดนโป้งคนแรกเลยอ่ะต่อไป
อะไรเนี่ย
จะดูทุกตู้ดูทุกตู้
โป้
เฮ้ยเดินมาเห็นเลยเหรอ เอาจิ๋วไม่แอบโป้งเลยหน่อยอะ ยืนทื่อเลย
โอ้โห อะไร
ตอนแรกเราก็ว่าแล้วมาทำไม
อ๋อมันหนักมากเลย
เฮ้ยแล้วเขาแล้วมายังไงอ่ะ
ไอ้ตู้นี่มันหนักนะเข้าไปอยู่ใต้นั้นได้ไง
เขาจึงมาได้ไงอ่ะ
หนูว่าทำไมมันตุ่มๆมัน
อ้าวเริ่มหมดแล้วต่อไปใครเป็น
มิตา
อ่ะคว่ำหน้า
50ใช่ไหมคะ
50
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 พี่สาวเขาล้างห้องน้ำ49 นิด
จะมาแล้วนะ
50ตกใจหมดเลย
เอา หาเร็ว
โอ้โห
ไม่หนูคิดว่ามันโป่งๆข้างใน
มีไหม
เริ่มตามหาแล้วนะ
ให้มันดู
ไม่ใช่นัชชา
ไม่มี ในห้องน้ำอ้าวพี่สามีคนล้างห้องน้ำไม่มีพี่สาว
มีคนไหม
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ โป้งอัง เป็นอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่ตรงนั้นเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเนียนเนียนเนียน
เกือบแล้ว
เออพี่สาวบอกไม่มีคน
<laughs>
หนูอุตส่าห์ลงทุนไปโป้งครับ
อ้าว เฮ้ยครับไม่
ที่เดียวกับพิมพ์เลยอะ
ย้ายที่ได้ด้วยเหรอ
ยายที่ทำไมอ่ะ
ตอนแรกครับอยู่ไหนอะคะ
ใต้เตียง
จริงๆอะใต้เตียงดีแล้วครับ
เออย้ายทำไมอ่ะ อ๋อกลัวลงข้างล่างเราจะเห็นไง
อ๋อ
ไม่ตอนนั้นแหละกรี๊ดแล้วก็วิ่งไปเลย
จริงๆอะครับอยู่ใต้เตียง work มากเลยนี่ตามไม่เห็นเลยนะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ตอนแรกครับซ่อนอยู่ใต้เตียง
เชื่อพี่สาวพี่สาวไม่เชื่อ
โป้ง
ไหนอยู่ไหนหลุยไม่เห็นเลย
นี่
อ๋อ
เนียนมาก
เนียนเนียนเนียน
หนูก็ได้
นับไป
อังเป็นอีกแล้วไปอัง
5
คิดเริ่มคิดกันไม่ออกแล้ว
8
แยกกัน
เหมือนมีคนแย่งที่
แคมุนมีพิรุธนะ
ใช่
เออ หัวเราะอะไรแคมุน
เปล่าไม่มีอะไร
ฝั่งพิรุธนะ
มีพิรุธอ่ะ ฮะ
อีกแล้ว นิตา
เดี๋ยว
คิดว่าอยู่ที่เดิมแล้วอังก็ไม่หา
นิตาอยู่ที่เดิมเหรอ
ใช่
นิตา
อีกแล้วอ่ะ
หารอบที่แล้วไม่เจอก็นึกว่าเดี๋ยวจะไม่มาหาแล้ว
โอ้ใช่อย่างนั้นเลย
ยังจะมาหาที่เดิมอีก
หาทำไมครับเนี่ย
ไม่เพราะปกติหาที่เดิมจะไม่
เอาก็แบบหนูรู้สึกว่ามันมีอะไรตรงเนี้ยมันแบบมันมี
กุกกักกุกกัก
ป้ากวางมีพิรุธรู้ไหม
ใช่ประกอบ
แล้วอุตส่าห์ไปเดินไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำว่าขยับโต๊ะอะไรตรง
ไม่คือตั้ง
อ้าวสรุปหนูกับอังก็เป็นวนกันอยู่สองคนนี่แหละ
นั้นน่ะ
ตั้งใจตอนแรกหนูตั้งใจอยากจะหาคนอื่นเพื่อที่นิตาจะได้ไม่ต้องเป็นอีกแต่หนูก็มาเจอนิตาอีก
แบบอะไรเนี่ย
ไม่คิดว่าจะเป็นนิตาที่อยู่ที่เดิม
ไม่กะว่าที่เดิมนะจะไม่โดนไง
โอ้หนูเห็นมาตะไกลเลยเท้าใครอ่ะ เท้าครับแน่ๆเลยตรงไหน โป้งครับครับ
เห็นแต่ไกลเลย ระยะ100 เมตร
อ้าวมันเห็นได้ไงอ่ะ เห็นขาตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้วครับ
อะไรอย่าพูดสิอย่าพูด
แบบไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ โอ้
ไปไหนอะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
พี่สาว ไม่ตอนแรกหนูมองไปหนูก็คิดว่ามองผ้าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โป้งแล้ว
โอ้แล้ว
เดี๋ยว
26 27 28 28แล้วอะไรต่อนะ 29 น่าจะบอกว่า21
<laughs>
31 32
ก็พูดเฮ้ย
35
เฮ้ย
เดี๋ยว33ก็อ่ะ50เลยเขาแอบกันเสร็จแล้วอ่ะ
สูบ10
เขาอยู่นับช้ามากครับ
เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะนี่
ตลกแล้ว
ไอ้นี่คือวิธีการหาแบบไหนใช้ spider sense เหรอ
ครับดู ครับได้ยินจาก YouTube
ที่สามบอกตลกแล้ว ไม่เราไม่ดูเดินอะไรเลยนะ
แล้วใครจะไปแอบที่พื้นน่ะ
เนี่ยไม่ดูอะไรเลยเดินไป
ไม่ดูเลยไม่ดูเลย อะไรเนี่ยเอาไปเอาตามวิธีของยูอ่ะ โม อะไร
นี่แล้วตู้มีตั้งหลายใบเปิดแค่ใบเดียว <laughs> ครับเปิดใบเดียววิ่งหนี
เสร็จแล้วเหรอขึ้นไปละ
เออ
อะไรของเขาเนี่ย
อิงนะ บ้องพิม
ไหนเห็นเหรอ จิ๋วยืนทื่อๆเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้แอบตรงราวนู้นไอ้ตรงฝั่งนู้นหนูคนแรก
ใช่คนแรกเลย
อ้าว อะไร
ไหนคะ
เป็นคนที่ตาถ่วมากเลยครับ
ตาถั่วมากหนูเดินมาหนูยังเห็นเลยค่ะ
เขามองแต่พื้นเนี่ยไม่มองเลยเลย
ฮะ
ตอนเนี้ย
โป้ง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
โหนี่
ทำไมตาถั่วขนาดนี้
ป้ากวางอุตส่าห์เอาผ้าไปแขวนให้หนู
เออ
บังเงาเอาไว้
ไม่มันเห็นตรงกระจกอ่ะ
ใช่
ยัง
ก็
ครับเนี่ยตอนแรกมาเปิดตู้นะแต่เปิดแค่ใบหนูไม่ยอมเปิดใบนี้ตลกมาก
แบบว่าลุงนี้เอาโทรศัพท์เข้ามานั่งเล่นดีกว่าถ้ามันนานขนาด
เออ
นี้อ่ะจบเกมแล้วค่ะ เหนื่อยมากค่ะร้อนมาก
ไปแอบทำไมอ่ะ